เปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นสีแดง แต่ว่าอันนี้ลูกค้าขอมาว่าตัวนี้นะคะ เรายกขึ้นมาอีก 2 นิ้วนะคะ เพิ่มความดุดันและสวยงามให้กับรถได้อีกหนึ่งอย่าง ตัวซีลมดำซึ่งตอนนี้ก็นิยมใส่กันมากเลยนะคะค่ะดูแข็งแรงดูคันหลังชนก็ไม่ต้องกลัวนะแต่งออกมาสวยงามมากเลยสีน้ำเงินตัดแดงค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับฟางนะคะซึ่งสถานที่ในวันนี้นะคะก็จะแปลกตาไปไม่เหมือนที่โชว์รูมนะคะวันนี้ฟางได้นำเจ้าคันนี้นะคะ XLT เกียร์ออโต้ราคา 902,000 บาทนะคะเป็นราคาใหม่นะคะฟางก็จะพาชมนะคะว่าวันนี้เรามาแต่งอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะด้านหน้าของเรานะคะตัวนี้รถคันนี้เป็นสีน้ำเงินนะคะเราก็จะใส่ตัวสกู๊ปนะคะเป็นสกู๊ปตัวเดียวกับสีรถนะคะแต่เพิ่มเติมที่คุณลูกค้าค่ะเปลี่ยนตัวนี้ให้เป็นสีแดงก็จะเป็นสีที่ตัดกับรถได้มากยิ่งขึ้นด้วยอันนี้ก็ตาม request ของลูกค้านะคะมาที่ชุดด้านหน้านะคะเป็นชุดแปลงหน้าของ F150 Spider นะคะสังเกตจากตัวนี้นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะจะเป็นชุด Spider นะคะตัวนี้แล้วก็กระจังหน้าตัวสี FORD อันนี้สามารถสั่งเปลี่ยนสีได้นะคะปกติมันก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถสีน้ำเงินนะคะแต่ว่าอันนี้ลูกค้าขอมาว่าเป็นตัวหนังสือสีดำขอบสีแดงนะคะก็ทำตามที่ลูกค้าต้องการได้นะคะจัดให้ได้ค่ะมาที่ด้านข้างนะคะด้านข้างตัวนี้ด้านข้างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วซุ้มล้อนะคะที่มากับชุดแปลงหน้า F150 ค่ะแล้วก็อันนี้เลยค่ะซึ่งจะไม่ค่อยเหมือนกับคันอื่นๆที่แต่งให้ลูกค้าทั่วๆไปนะคะตัวนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะแต่ว่าที่แตกต่างคือเป็นยางมัดนะคะยางมัดทะเลหรือยาง MT เหมาะสำหรับในการลุยนะคะตัวนี้ลูกค้าก็ request มาเช่นกันฟ้าก็จัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการดูเท่ดูดุนะคะแล้วก็ซึ่งแตกต่างไปจากคันอื่นนะคะตัวนี้นะคะเรายกขึ้นมาอีก2นิ้วนะคะเพื่อจะได้แบบให้เสริมรับกับตัวล้อที่ใหญ่ขึ้นก็จะดูดีขึ้นค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะด้านข้างตัวนี้ปกติใช่ไหมคะแก้มครอบข้างเนี่ยค่ะมันจะเป็นสีเงินหรือสีโครเมียมใช่ไหมคะแล้วก็ทำการครอบเป็นสีดำด้านให้มันเข้ากับรถอีกทีหนึ่งก็จะเป็นดูดีและดูดุไปอีกทีนึงนะคะส่วนด้านข้างนะคะจะเป็นสติกเกอร์นะคะติดคำว่า Ranger อันนี้เราจะมีสติกเกอร์ให้เลือกหลายแบบเลยนะคะหรือลูกค้าจะคิดออกแบบเองก็ได้นะคะก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะสั่งมาจะเอาแบบไหนตามนี้เลยค่ะเป็นสีขาวตัดกับสีน้ำเงินดูสวยมากเลยด้านหลังนะคะตัวนี้จะเป็น roll bar Outlander แขนยาวนะคะเพิ่มความดุดันและสวยงามให้กับรถได้อีกหนึ่งอย่างตัวนี้จะมีไฟเบรกนะคะไฟเบรกด้านหลังนะคะเวลาเราเบรกก็จะมีไฟเบรกตัวนี้ให้ชมอีกทีหนึ่ง เพิ่มความปลอดภัยเวลาเบรกก็เห็นแต่ไกลนะคะ ส่วนที่เป็นตัวไฟท้ายนะคะไฟท้ายตัวนี้นะคะจะเป็นไฟท้าย LED ตัว C นะคะตัว C รมดำซึ่งตอนนี้ก็นิยมใส่กันมากเลยนะคะเพิ่มความสวยงามให้กับรถได้อีกฝาครอบท้าย ล้อท้าย FORD นะคะ ตัวนี้ก็เป็นสีแดงค่ะ ให้เหมือนกับตัวกระจังด้านหน้า อันนี้ก็ลูกค้าสั่งทำสีมาเหมือนกัน ส่วนด้านหลังนะคะเป็นกันชนเหล็กนะคะ มีเซ็นเซอร์ที่ใช้งานได้คงเดิมนะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้มาพร้อมห่วงแดงนะคะ ค่ะ ดูแข็งแรงดูคันหลังชนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ รถเราไม่เป็นไรแน่ค่ะ ตัวนี้ก็กันเสริมขึ้นมาให้อย่างดีค่ะ นี่นะคะก็คร่าวๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวสีน้ำเงินนะคะ แต่งออกมาสวยงามมากเลยสีน้ำเงินตัดแดงนี่เลยตามที่ลูกค้า request นะคะสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้ามีรถตัวไหนนะคะ ฟางจะมารีวิวมาพาชมอีกนะคะ แล้วก็ใครสนใจนะคะ ติดต่อมาหาฟางได้เลยนะคะ ฟางจะจัดให้ตามคำขอและมีแคมเปญมากมายให้เลือกเลยค่ะ ก่อนจากกันนี้อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ